สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ A Black Magic Thailand ก็กำลังมุ่งหน้าไปที่เขมรนะครับ วันนี้เราเรา ดูข้างทางนะฮะหมอกกำลังลงเลยนะฮะเนี่ยเส้นทาง รอบๆเลยหมอกกำลังลงมากเลย ที่ทางนี้นะฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชม เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้หมอกลงนะฮะวันนี้ ครับผม หมอกลงเลยนะฮะบรรยากาศ ข้างทางเต็มไปด้วยหมอกเลยนะฮะตอนนี้อากาศ โอ้ยดีมากประมาณกี่องศาวันนี้ นะ ประมาณกี่องศาเนี่ยโอ้หมอกลงเยอะเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับหมอกลงนะวันนี้ วันนี้ได้มาที่ต่างประเทศนะฮะแต่กำลังจะไปต่างประเทศกันอยู่ ครับ สวัสดีครับ สบายดีครับสบายดีครับวันนี้
สบายดีครับเยี่ยมเลยครับ
อ่า
เยี่ยมเลย
สบายดีครับเยี่ยมมากวันนี้เรามุ่งตรงไปไหนครับ พัทบองนะ
วันนี้เรา ไปพัตบองครับ
อ๋อตอนนี้เรามุ่งตรงไปพัทบองนะฮะ ยินดีมากเลยนะวันนี้ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างทางนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ หนาวมากเลยเนี่ยหมอกลงแล้ว นี่นี่ดูหมอกนะหมอกข้างทางนี่ลงเยอะหมอกจัดนะวันนี้ อ่าหมอกจัดมากเลยข้างทาง นี่ดูหมอกหมอกเป็นไงครับวันนี้
อ๋อวันนี้
ดีป่ะ
บอกหนาครับวันนี้ครับ
อ๋อหมอกหนามากเลย
ทัศนวิสัยในการขับรถก็
วันนี้เรากำลังมุ่งตรงไปที่พัทบองนะครับกำลังจะเข้าชายแดนนะฮะหมอกลงอากาศดีมากเลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ โอ้ยสบายดีทุกคนนะครับ ครับผมสบายดีฮะหมอกลงนะฮะวันนี้ วิสัยทัศน์ดีมากเลย นะครับ อากาศตอนนี้เปิดกระจกเลยนะฮะวันนี้สวัสดีครับ เปิดกระจกดูนะฮะ ขอใส่แว่นหน่อยถนอมสายตาหน่อยฮะช่วงนี้ เดินทางกันอีกแล้วครับ เดินทางกันอีกแล้ววันนี้เราไลฟ์สดจริงๆนะครับไปกันจริงๆเห็นยังไงเราพาไปอย่างนั้นได้เลย นะครับเดี๋ยวดูหมอกข้างทางนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ดูน้อยๆไม่เป็นไรฮะแต่ขอดูนานๆนะครับเดินทางผ่านต่างประเทศตลอด นะครับ ลุยกันอย่างเดียววันนี้ อ่าดูหมอกข้างทาง โอ้ยรถเยอะมากเลยวันนี้ วิสัยทัศน์ดีมากเลย หมอก เยอะเลยข้างทางหมอกเต็มเลยนะอ่าเดี๋ยวดูอันนี้นะอากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับต่างจังหวัด ประมาณยี่สิบองศานะครับ หมอกเต็มเลยนะครับดูข้างทาง เป็นไงฮะกาแฟวันนี้เยี่ยมไหมกาแฟเขาทะลุอ่ะเยี่ยมเลยนะ
เยี่ยมครับ กาแฟสดครับกาแฟสดครับ
กาแฟสดโอ้โหดูหมอกข้างทางเต็มเลยนะฮะ
อร่อย
วันนี้โดยกัปตันตีเลยนะครับรถรถเยอะเลย
รถเยอะนะครับรถเยอะวันนี้ครับ
นะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ สบายดีครับ สบายดีครับสบายดีครับ เปิดกระจกแล้ววันนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆหนาวหนาวฮะ
อ่านะครับ
เดี๋ยวดูข้างหน้าดูข้างหน้าก่อนโอ้หมอกลงเต็มเลยฮะนึกว่าเมืองในหมอกนึกว่าอยู่ต่างประเทศนะครับ เนี่ยหมอกลงเลยนะวันนี้วิสัยทัศน์อากาศดีมากเลยรอบๆนะฮะโอ้ยหมอกหมอกจัดนะฮะชวนเที่ยวต่างจังหวัดกันนะครับ วันนี้ A Black Magic Thailand ก็ยินดีมากเลยนะฮะสำหรับวันนี้ เรากำลังมุ่งตรงไป ที่ พระตะบองนะครับ ที่คแมนะฮะ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผมครับผมเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะฮะโอ้ข้างทางหมอกลงจัดเลยนะฮะเดี๋ยวเราให้ดู อ๋อวิสัยทัศน์ ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ หมอกลงจัดเลยนะฮะ ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ A Black Magic Thailand ก็อยู่ที่บ้านอาจารย์เดี๋ยวจะให้อาจารย์ปลุกไอ้นี่นะฮะอันนี้คือ หน้าผากผีตัวที่ผมใช้อยู่นะฮะท่านผู้ชมวันนี้หน้าผากผีกับสร้อยงาช้างนะฮะ สร้อยลูกประคำงาช้างหน้าผากผีตายโหงเลยนะฮะเดี๋ยวจะให้อาจารย์เขา ปลุกเสกให้นะฮะ เดี๋ยวไลฟ์สดเห็นๆเลยว่าเราอยู่ที่เขมรจริงๆนะฮะวันนี้อากาศร้อนมากเดี๋ยวผมจะให้อาจารย์ปลุก ที่ผมใช้อยู่ประจำนะฮะคือหน้าผากผีเป็นยันม้าเสพนางนะฮะกับหัวกับหางก็เป็นรูปม้าเสพนางอันนี้ของทางลานานะฮะที่ผมได้มาจากที่เชียงใหม่นะครับให้อาจารย์ปลุกเสกโดยใช้วิชาเขมรเรียกผีตายโหงที่อยู่ในนี้ให้มีความเข้มขลังมากยิ่งขึ้นอาจารย์ปลุกเลย นะฮะ โอเค
โอกาสอากาศงำกะนาสมรัตนีองกราคมเกียรธาเลยยันปไตรใบสัพจนากรรมฐานเตียงปไม่เหมือนบุญเพื่อมาทำคันสองยังมาเมื่อไอ้ไทยกลาสันอันกอสมสักปราสาโดยกำนาอมนึกนึกกุลบปุประเทือบตั้งตัวบอตังตัวบอรไม่ตังข้างไปองไตรแก่ตาจังสบเด็กลงปลิกตาอมตานาเต็นสถาจังสันตังตังตังวิตังเรตุยามเปตะตาตะยามเปทุกตากรมอักระยันตังสันอักระยันตังสันตังเทสถาติบารมีตาวตังมังตังรังคันตตามปะเตียนเตียนนางสลังตังลังเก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 รุดีมิตุนซานิเมสนีปราคักยมปะกะนามวันตัดเปรียกเดธาพระมหาตันตราวพระมหาตันตรังกำลังองอันพระบารมีเปไอไสเปไอโซเป็นรุนเป็นเรมาวีบันตีได้ตบายจะสาวขังหาวยกปฐมุมิเกตจมอังสวิปแทง บังตูทะแมงตูตูแสงตังบังกีปใบเพียเพียมวยกังปหัตตังไดเบบักตามตบาตูเสียบำบายในกำเพลิงโตบำบายในกำเพลิงทอมบังจึงริจรัตบังแทบเปรียกีปฐปทรณีสติสมาหะตทุกจึงอุจึงอะกันสาวจักลามสั่งตัวเป็นสัตว์กลายกำหายโนลมาการตัดต่อเจียกระดาลองกาเติบอันรัตนีนี่มนต์ตามเอามาคงทัดเอาอันเมียนได้เจียโจกเจจนใจยังหิน មកគងនុកទៅចេញប្រសៅសកគងតើទៅចេញហុលមានមកគឺដេទីទៅចេញតែកងបលីមកគឺចេញទៅចេញទេវតាទិសទាំងប្រាំបីមកគឺមលីចេញគេពិនឌីមកគងខាងដាំតំបន់ความគងខាងផ្សេងទៅអញសំដែងព្រះបរមីសោព្រះកែវមនីជ័យព្រះពុទ្ធរតព្រះធម្មរតព្រះសង្ឃរាសូមមកតាតាច់ដងនៅបាពនុបលោកតរាមកជាកផែនរដ្ឋបៀបាត់បៀបាត់ដល់សត្វមកគងនៅស្នាប់កែសត្វទៅទាំងមិនសានកោតមាត់អញចោលបីដូចចន្ទះទាំងប្រាំបីទិសហងអញចាយជុំម្ដងក៏ក្រាចគេក្លាមហាប្រំតែគីទេទេវាលេខវានគោវទាំងសាពលវទាំងកភ្លើងងឿងដល់រំវិញទុស្នាឋានតែអចិនទៅពីងបីទួទួស៊ូដូចបីដូចពៀនឲ្យអញមានដៃជះគេមានលងកាឧមៈនេះគេឧមៈធម្មនេះគេឧមៈសង្ឃេគេគេស្វាយៈ
โอเคคล้องครอบ โอเคนี่คืออาจารย์ครอบนะฮะ นี่ฮะไอของที่ผมใช้อยู่ประจำหน้าผากผีตายโหง
អតិសត្ថាទបារមីតវតាំងមងតាំងរងខន្តតាមបទៀនទៀនណាងតឡងតាំងឡងចេបេកេកេរុនីមិជុនិកានិមេសនីបរខចំបកណាមន្តតព្រាកឌៀថាមេព្រះមហាតន្តរោព្រះមហាតន្តរាងក្លងអង្គអញព្រះបារមីព្រះឥសីព្រះឥសោព្រះនរមព្រះនរាយមកវិបន្ទាយដៃចំបាយកសោខាងហៅយកបធុមកមិចយឹតចំអង្គវិពធាំងបាំងទូធមងបាំងទូទូសាញ់តាំងបាំងជាប្រាំបីភាកភាកមួយគងវាក់ដឹកដេញប្របាក់កតាមប្របាសុទាបំបែកនៅកំភ្លើងតូចបំបែកនៅកំភ្លើងធំបាំងជើងនិចរិតបំធាត់ព្រះអគិបធុបធរនីសតិស្វាហបធុទាំងអូទាំងអយ៉ាងសោចៈក្រឡាតាំងទួ
โอ้โห
ពុទ្ធំគងធម្មយ៉ាងគងសំកាំងគងពុទ្ធំសមាធិថចៈបាំងទូនមោបធិយៈដាច់កជាកភ្លើងចេញទឹកធោឧទ្ធាំងអឧទ្ធាំងអធោឧតពុទ្ធំគងធម្មយ៉ាងគងសំកាំងគងពុទ្ធំសមាធិធម្មសមាធិសង្ឃាំសមាធិ
โอเคออกคุณเจริญเจริญครับ วันนี้ A Black Magic Thailand ก็ยินดีมากเลยนะฮะสำสำหรับวันนี้เราได้มาที่
ចាំតា ដកដកដក ចាក់ដក ចាក់
ที่ ที่พระตะบองเลยนะฮะอันนี้คือรอบๆที่สำนักของอาจารย์นะฮะวันนี้เรายินดีมากเลยที่ได้มาที่นี่นะฮะขอบคุณมากครับท่านผู้ชมชอบกดไลค์รักกด love นะฮะชอบทั้งโลกทั้งรักทั้งชอบกดติดตามได้เลยนะฮะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณเลยไฮครับ